เอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดนิดบิดขวาเป็บิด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 นดบิ็นดบิดบดบิ็นดบิดบดบิดบดบิ็นดบิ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 ดบ a ดบิดบิ้บิับิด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 บิบ เตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลาลาลา่นปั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 ่น่นปันันปั่นปั่นปั่นนปันนปั่ั่นปั่นป่น ไปโผล่กันต่อที่บ้านด้วยล่ะเพื่อความปรารถนาดีจากทีี่26